ส่งส่งมันมาทุกๆคนนะครับเนาะ
เอาทั้งพ่อผู้ใหญ่บ้านก็
ครับผมสิบลำนับเลยนะครับเนาะ
สิขอนับซะก่อนว่าสั้นนับหนึ่งหอดสามครับ
หนึ่ง สอง
สองแล้วครับสองแล้วครับ
เอาพี่น้องสามยกเลยครับมันหมานทุกคนครับ
เอาเอาเลยครับเออมา เอาเบิ้งป่าครับจังหวะแรกพี่น้อง ป่าหนองสาครับ มา เอาพี่น้องเอ้ยเอาเบิ้งกันครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอามา ป่าอยู่หนองสาครับเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
ครับพี่น้องนะครับต้องการหน่อไม้นะครับหน่อไม้เพิ่นต้มหาแล้วกับมีนะครับพี่น้องต้องการสร้างที่กองอำนวยการได้นะครับ
เอาพี่น้อง เอาเอา สุดยอดครับสุดยอดครับ สุดยอดครับพวกห้องแตกแซวซาเลยครับคนครับ
หน่อไม้ดิบกับมีนะครับเชิญนะครับที่กองอำนวยการนะครับสร้างต้อ้งการจะได้หน่อไม้นะครับเพราะว่าอยู่หลังสวนกองอำนวยการนะครับ
โอ ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเข้าไปว่าสั่นว่า ปวดโพ่คักแน่แต่พี่น้อ
พี่น้องต้องการอยากจะได้นะครับ
งเอา
มาสั่งได้เลยนะครับรับได้เลยทันทีนะครับหน่อไม้นะครับ
เอาตัวใหญ่เต้นออกแล้วครับผม เอา เอาเต้นเข้าไปว่าสั่นว่าปลายังปลาคอบ่ ปลาจีนครับปลาจีนครับปลาต่างประเทศครับพี่น้อง โพดโพ่คักแน่ครับเอา เอาโพดโพ่คักแน่พี่น้องปลาครับเอา เอาละครับเอาเบิ่งกันครับโอ้ยพี่น้องเต้นออกกระพองครับ เอาตักเอาตักเอาครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มคนเหยียบงูหรอกว่าสั้นห้องแตกแซวซาเลยครับ เอา เบิ่งกันครับผม เอา เอาเบิ่งกันครับเบิ่งกันครับ นะครับบรรยากาศพี่น้องเอา ยกเอายกเอาว่าท่าน ปลาจีนครับปลาจีนครับ เต้นออกแล้วครับเต้นออกแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามา เอามาต่อพี่น้องมองต่อครับ บรรยากาศครับแน่นอนพี่น้องเอาโอ้ละครับคักเติบครับพี่น้อง เอาสุดยอดครับสุดยอดครับ เอา เบิ่งจังหวะนี้ครับ ได้บ่ได้บ่ เอาจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับมาบ่มาบ่ เอามาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ครับมาแล้วครับ มา มา มาปลาจีนครับปลาจีนครับ เอา อ๋อทั้งคนแตกแซวเลยครับ หมดแล้วครับเบ้ยพี่น้องเอ้ยเอา หมดแล้วครับยกเอายกเอาครับพี่น้องเอายกเอายกเอา ทั้งคุณครับทั้งคุณครับทั้งคุณครับคักเลยครับ ห้องเลยครับหมดแล้วครับห้องแซวซาเลยครับ เอามา โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาห้องเอา ตักเอาตักเอา เอาพี่น้อง อยู่ใกล้ลุงโบนี่ครับเต้นอยู่ในสะดุ้งครับปลาจีนครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาจีนครับเอา เอามา มา ได้กันบ่หยุดบ่หย่อนครับ หมดแล้วครับเอาได้แล้วครับ อ๋อพี่น้องหลังจากลงไปบ่ฮอดชั่วโมงครับ เบิ่งผลงานของอีแม่แล้วครับอันนี้เป็นสะดุ้งหรือแหครับแม่
สะดุ้งจ้า
สะดุ้งครับปลาป๊าดพี่น้องเอ้ยเอายกโซ่จากตัวนะครับ ยกไปตัวใหญ่ๆนะครับ
เอานี่แหละใหญ่สุด
เอาพี่น้องใหญ่สุดละปลาจีนครับ
นี่
ขายได้จักบาทแล้วแม่
โอ้ย ขายได้เงินสามสี่ร้อยเนื้อ
สามสี่ร้อยหนึ่งว่าซานพี่น้องเอ้ยลงทุนไปจักร้อยก่อน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยจักสะดุ้งสองสะดุ้ง
สาม
สามสะดุ้งพี่น้องเอา
ขายไปแน่ละละ
เราก็กำลังสิคัดปลานิ่นออกครับ
ครับ
ปลานิ่นก็อยู่ทางพี่ครับพี่น้องเด้อ
ฮะ
เอางามงามงามปลาตัวงามอยู่ครับสุดยอด เอาพี่น้องเนี่ยคือตลาดย่อมย่อมครับผม
ขายให้โลละสิบบาท
อยู่บ้านตาดครับ
ยามนั้นมัน
หลังจากลงไปบ่พันฮอดชั่วโมงครับเป็นไดครับปลาครับ
เป็นรถเป็นรถมั่น
เอาพ่อได้กันอยู่ที่พี่น้อง
สิบบาทเอาไปเฮ็ดไว้เนี่ย
ว่าละครับ
อย่าเอามาทางนี้
ปลากระตัวงามครับตัวน้อยตัวใหญ่ครับคัดออกครับ เนี่ยครับปลาที่เราได้ครับพี่น้อง คุณนะครับคนซื้อปลาไว้ในอีแม่ถึกใจว่าปลา เออถึกใจแล้วเหรอวะซาด <laughs> งึกหัวเลยครับ เออเอา
ป่าร่วมเขาอันนั้น
ปลาร่วมครับ
มีแต่ป่านี้
อ่าลงทุนไปจักบาทแม่มื่อนี่
หกร้อย
หกร้อยสะดุ้งสองดัง
บ่ต้องไรปลาด้วย
มาจากบ้านไหนครับ
วุ่นมาจากในเมืองคนละ
มาจากในเมืองครับคนในเมืองพี่น้องมาหายกสะดุ้งอยู่ต่างจังหวัดอายุต่างต่างอายุอยู่นอกเมืองว่าซ่านเอา สุดยอดครับสุดยอด เอาอีพอมาจากทางไหนเนาะเนาะ
มาแต่หนองหานครับ
หนองหานเป็นไหนป่าผมขอเบิ่งน้ำเลยครับ
ครับ ครับครับครับ
อันนี้ก็คือ อ่าขึ้นเที่ยวแรกกันมาพ่อนี่
เที่ยวแรกเที่ยวแรก
ลงทุนไปจักบาทมือนี่
เว้ย ค่าบัตรก็ แล้วเนาะสามร้อยพุ่นแล้ว
สามร้อย สามร้อยค่าอยู่ค่ากินอีก
ครับค่าน้ำมันรถมาอีก
ค่าน้ำมันลดมาอีกเขาบ่ได้เอาเติมเอาน้ำเติม
แม่น
บ่แม่นน้ำเติมพี่น้อง เอา มาจากหนองหานอันนี้เสียเอาเอาไปขายหรือเสียเอาไปกินครับผม
เขา เอาไป กินก็กินขายก็ขาย
ขายก็ขายกินก็กินว่าสั่นแล้วเขาก็เอาขึ้นมาครับผมหลังจากอีแม่แล้วไปยกสรุงบ่
แม่นครับ
อ้าวสุดยอดครับ ผู้ เขาเจ้ามาจากหนองหานก็ถือว่าปลากะถือว่าได้อยู่นะพ่อเนาะ
ครับถือว่าได้อยู่
เอาถือว่ากะพอได้อยู่ได้กินครับ ถึงว่าอาจจะบ่หลายสัมปีที่แล้วเนาะ
แม่น
โอ้ยป่ามาโพดมาโพดไอ้พ่อเอา เอาเป็นได้ป่าเป็นได้เฮา
หมานจ้าหมา
หมานจ้าหมานจ้า เอา เหมือนกันพี่น้อง อันนี้ก็ปลาพอวิทย์ทีมงานที่พอวิทย์มาแต่หนองหานครับ เอาดีพ่อโดนครับแล้วก็ที่มีข่าวดีว่าบ่อปลาบึกสิอยู่ไสว่าซั่นเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งกันครับผม เอาอันนี้คือทีมงานครับผมสุดยอด เอาพี่น้องตอนนี้แล้วครับปลาอยู่สามโลร้อยครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังยืมเงินกันแซวซาอยู่ครับ อ่าเพราะว่าบ่ได้พกเงินมาพี่น้อง เออ บ่มันหยังดอกพกมาพ่ออยู่แต่ว่าไปซื้อลูกชิ้นเงินเลยบ่พ่อพี่น้องต้องยืมยืมยืมกันซะก่อนเดี๋ยวไปฮอดเฮียนค่อยเอาเด้อว่าซั่น <laughs> เอา เอาพี่น้อง
อันนี้อันนี้เอาเท่าไหร่ดิเอามันมันนี่
เอาเบิ่งกันครับผม
โอ้ยบ่บ่
เอ้ยคนสวยเจ้าได้ปลาครับ ทีมงานของอีพอวิทย์ว่าซั่นน้องหานว่าซั่น <laughs> เอา
เอาน้อยๆบ่เอาน้อยบ่เอา น้อยว่าเอาสิผสมกันลูก อันนี้ค่ะ
ตัวซ้ำนี่สามโลร้อยนะพี่น้องเด้อ
เอาใส่นี่
อันตัวใหญ่กับโลละสี่สิบบาท
นี่
เพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าลงทุนไปพอสมควรครับ บ่มันจะค่าบัตรเด้อพี่น้องลงทุนไปมื้อนี้ค่าน้ำมูกค่าน้ำมันค่าเราเจ้ากินเหล้าอยู่บ่
ค่าเรากับแม่ค่ะ โอ้ยว่ากินหน่อยว่ากินหน่อยจ้าถ้าว่ากินหลาย
ว้ายพี่น้องเอ้ยคนสวยคอยกินเหล้าว่าซั่นว่า
ได้
เออ
ไปใส่เนี่ยแหละเจ้าเก็บเงินไปน่ะ
เอา สุดยอดครับสุดยอด